มาด้วย
แล้ว แม่นบ่
เดี๋ยวนั่นกำลังเกี่ยวอยู่นะ
เออเกี่ยวให้หน่อยอยู่
ฮัลโหล
เออไม่ไม่
พูด ให้แก ให้
เกี่ยวนาเราไหม ใช่นาเราไหมที กำลังเกี่ยว
ถ้ารถแก่นี่รถดำ
ไหนรถดำอยู่ไหนเอานี่ไง
ยังไง
นี่ไง
เดี๋ยวต้องการ
อันนี้รถขนข้าว
เดี๋ยวมอง
นึกว่ารถดำ
เดินหมอกข้างๆไว้เนาะ
มองกลาง พอเขาเรียนรอบเรียนรอบก็เลยเรียนแบบการ
จะจะไปได้ไหม
ไปบ่ได้หรอกโตไปบ่ได้กลับบ้านของเรา
เออเราจะ
เกี่ยวแล้วนี่
ไปรถคันนี้
ป่วยตัวนี้
ไปเกี่ยวข้าวเอาข้าวไปขาย
มามาเช้านี่ก็วินตามาลูกมาหับเอาเขานอนอยู่นี่วะนี่
ตอนเกี่ยวเลย เขาบ่เห็น
กำลังเกี่ยวอยู่นู่น
เขานอนอยู่นั่นนี่วะนี่
ทำเกี่ยวทำ ตัวอ้วนหวานนะ
อันนี้
เขาอยู่ประเทศเขา
บอกมาเป็นไห้
โอ้ป้าไปเทพุ่น มันแล่นมันแล่นไปว่าตาจะเห็นรถเกี่ยว
เราจะเกี่ยวเสร็จเราก็จะเอาไปขายเลยทุกคน
แต่แม่หูเห็นหู โอ้ยงอกเลย ว่ากันแล้วแม่เห็นรถเกี่ยวเขาก็บ่ไปหรอก พอไปฮอดตายังแม่เห็นรถเกี่ยวว่าอยู่โตป้าเจ้าของ
บ่ได้พ่ออุ้มหรือนะ
ได้ได้ได้โอ้ได้แล้ว
อาหารมังยาสิปากขาไปยัง โอ้ย
นี่เราจะไปรถอีแท็กอีแท็ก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 
มื่ออื่นไปเกี่ยวปะไหนอีกบัดนี้อ้วน
กี่ไร่กี่ไร่
ห้าไร
ฮะ
ห้าไร นานี่เออวินตา เอาเอิ้นหาลูกลูกเอิ้นหาเฮายืนพวกเฮาบ่ฮู้ว่ามันออกไปพุ่นไปหาเฮาอยู่พุ่นเฮาขึ้นมานี่เฮาว่าจะสิล่มหน้าปล่อยม้อย เฮาวินตาเฮา
ก็นัด ก่อนจะค่อยไป
มืดแล้วค่ะทุกคน
ให้โมโม ให้โมเองไป
เราเข้ามาเกี่ยวข้าวตอนเย็นเนาะ
เกี่ยวไปไหนแต่เช้าลุกขึ้น ลุกขึ้นเองเกี่ยวของไป
เสร็จปุ๊บ กบไม่แน่ใจว่า ว่าเราไปขายเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวไง
บอกเฮาเพิ่น
พอทุกคนก็จะต้องรอคิวในการขายข้าวอ่ะ
เขาดองเนี่ยว่า
วันนี้ก็ถือโอกาสพาทุกคนไปดูบรรยากาศการขายข้าวด้วยกันนะคะทุกคนจ้า
ว่าเขาเขา
เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปขายข้าว
ยางมาดอง ไปเกี่ยวฟ้าเขาบอก
ขายยังไงได้กี่บาทนะทุกคน
เพิ่นว่าจังซี่ เจ้านี่ ว่าแต่แท้ละโมเองบ่ฮู้เรื่องเขาใจใจเพิ่นูก็บอกเฮาเออได้เกี่ยวเกี่ยวนะโตเฮาจะเอาไปขายเดือนเถาเฮาว่าที่
ช
เออ เฮาว่าจะว่าจะเอารถไทยบ้านไปเขามาเก็บเขาให้เพิ่นเฮาก็เข้าใจแบบนี้
เสร็จแล้วอีกแถวนึง
บ่ บ่ เพิ่งจะได้มาเลย เทิงเทิง
ได้อีกแถวนึง
นะแม่
กำลังเสร็จ
นี่เลย
วนกลับมาก็เสร็จ วนกลับมาก็เสร็จแล้ว
บอมันเขาเป็นเป็นเพี้ยนะกอกอมานี่
นี่ถอยมา รอบนี้เสร็จเลย
เอาพลอยปอมาตัดให้ตัวนั้นหลาจะมันได้ได้อันอันนี้นะคืนนะ
เสร็จแล้วรอบนี้ก็เสร็จแล้ว
แม่ตาย
ไปเอา
เสร็จแล้วนะ
เอาเพียง บ่เสียเที่ยวไปเอาเพียงให้ช่วย
เอาเพียงว่ากี่คนผิด
แต่ว่า
เสร็จแล้วกำลังมาน้องนาทีกำลังมาแล้วหนุนลูก เสร็จแล้ว
หรือได้เขาอุ้มเดียวยังมา
ไปขึ้นตรงไหน
นี่ไงเขาก็จะมาเทใส่ตรงนี้ เขากำลังมา
โอ้ยบอกครับ
ที่ที่ที่รถรถ
พอนั่นแหละยังว่าว่าได้เขาอุ้มเดียวว่าที่ดอก
เอามือมา
ให้เขาไปได้บ่ เอามาแอบด้วยนะเอา เขาไปขนเขาไป โอ้ยเขาปีนี้บ่งามพอมิดตัวนี้ ได้เขาอุ้มเดียวยังวะ
หน้าหาอะไรได้เขาอุ้มนึง
โอ้ย
เอ๊ะแตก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 อยู่ตรงนู้น
โอ้ยเขาแค่จำว่าได้เต็มอุ้มกันไหนนะ โอ้ยเขา จะพูดจะพูด โอ้ยเขาแค่ยังว่าได้เขาปีนี้
ที่แม่จะมามาอยู่ข้างบนกับแม่
อาหารรถสิบห้าเรียนน้ำไปที่ไหน
ถ้ารับยังอ่ะเก็บไปขายเลยครับ พอตอนลงเจ้าหน้าพอตอนลงเองแรกเขาคนผู้นี้ก็
นั่นนะ
หมอหมอจะไปถมอยู่ไหม ไปตรวจเขาเลยไหม
ไหนยังไม่เจ็บ
ไปตรวจเขา
อะไร
เราก็จะนั่งรถคันนี้ไปขายข้าว
ไปได้ไหม
หมดแล้ว
แล้วไปแจกไหนไปไหม
ไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
แปว รถบัส รถบัส ไกลมาก
คือราคามันต้องอยู่ที่สิบเอ็ดบาทเพราะว่ามันเขียวมากเม็ดเขียวเนี่ยมันจะต้องเป็นเวลา
ขอคนนั่นหน่อยหัวหน้า
มันเป็นที่รีบหมดเลย
อันนี้ยี่สิบตังค์นู่นแหละล่ะ
เขียวด้วยจริงๆแล้วตรงเนี้ย
เออพอดีมันเกี่ยว
เอ๊ะ
ครับ
ผสมกันมาเลย
ข้อหาอะไรอ่ะ
ขายลูกชิ้นทอด
กิโลทั้งคงโล
ไหน พี่มา เออเขาสั่งยังเมื่อคืนเมื่อคืน
เขาเขาเป็นเที่ยวหันให้เอาปล่อยปอแล้วไปปรับให้ เออ
เสร็จเขาก็ไป ไปโน่นแล้วเขาก็จะเอาไปเทแล้วเขาก็เอารถเปล่ามาชั่ง นะคะ วิธีการขายข้าว นี่เขาให้แม่ราคา สิบเอ็ดจุด กิโล สิบเอ็ดจุดยี่สิบตังค์ พอลงเสร็จปุ๊บก็กลับมา แล้วก็จะมาชั่งน้ำหนักรถน้ำหนักรถค่ะทุกคนจะได้รู้ว่าข้าวอ่ะเราได้เท่าไหร่เนาะเมื่อกี้เป็นการชั่งรวมทีนี้เสร็จปุ๊บเขาข้าวไปเทตรงนู้นแล้วเขาก็กลับมาแล้วก็เอารถมาชั่ง เราจะได้รู้ว่าบวกลบคูณหารแล้วข้าวได้เท่าไหร่ ชู มันก็เร็วตรงนี้แม่เนาะ
ให้เข้าใจนั่นนี่แล้วสิ
โมโหทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเก้าโมงขึ้นรถการกลับบ้านแล้วกลับได้ ครับ หาเราเลย